สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอาจารย์พูนพงษ์สุขสว่าง จะมาแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า JAMOVI นะครับ เรามาดูนะครับว่าโปรแกรมนี้ทำอะไรได้บ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก็รับชมได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรม JAMOVI นี้เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติโปรแกรมหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าในอนาคตน่าจะเข้ามามีบทบาทแทนโปรแกรม เอส พี เอส เอส อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโปรแกรม JAMOVI นี้นะครับ สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติพื้นฐานต่างๆ ได้เหมือนกับโปรแกรม เอส พี เอส เอส เลย แต่ข้อดีของมันคือมันเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้ได้ฟรีนะครับ แล้วก็ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ โดยจุดเด่นของโปรแกรม JAMOVI จุดแรกนะครับ ก็คือว่ามันรองรับในการรันข้อมูลทั้งในระบบที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือระบบคลาวด์นะครับ ใช้ได้ทั้งสองส่วนนะครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราดูในส่วนของที่เป็น Output ตรงนี้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเอ้ย ตารางที่โปรแกรม JAMOVI เนี่ยรายงานออกมาเนี่ย มันก็น่าจะนะครับ Copy ตารางนี้นะครับ ไปวางในโปรแกรม อ่า โทษนะครับ ไปวางในงานที่เราทำได้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างกับตัวโปรแกรม เอส พี เอส ที่เราจะต้องมีการไปดัดแปลงหรือไปแปลงตารางต่างๆก่อนนะครับ และถ้าเราเข้ามาดูในนี้นะครับ ตัว JAMOVI นี้เองนะครับ ก็ถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของ Desktop นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือว่าเขาจะสามารถรันได้ทั้งในระบบ Windows นะครับ รันได้ทั้งในระบบ Mac โอ เอส นะครับ แล้วก็รันได้ทั้งในส่วนที่เป็นของ Linux นะครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนที่โชว์อีกส่วนหนึ่งคือที่เป็นระบบ Cloud ก็คือว่าเขาสามารถที่จะรันบน iPad ก็ได้นะครับ หรือแท็บเล็ตต่างๆที่เรามีก็ได้ หรือแม้กระทั่งตัวมือถือผมก็คาดว่ามือถือบางรุ่นก็น่าจะรันด้วยโปรแกรม JAMOVI ได้นะครับ อันนี้คือส่วนที่อยากจะแนะนำทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปในเว็บที่ชื่อว่า เจ เอ เอ็ม โอ วี ไอ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ท่านก็จะพบกับหน้าต่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆอยากจะแนะนำนิดนึงครับว่าตัว JAMOVI เนี่ยครับ เป็นโปรแกรมที่มันค่อนข้างจะโด่งดังนะครับในแถบออสเตรเลียนะครับ เพราะว่าเขาพัฒนาคู่กันมากับโปรแกรม R นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้านะครับของคนที่เขาพัฒนาโปรแกรมนะครับ ที่ให้พวกเราสามารถที่จะใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการที่จะใช้โปรแกรม JAMOVI จริงๆเนาะ วันนี้นะครับแนะนำทุกท่านนะครับ เข้ามาในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เลือก ตัวที่ตัวเองต้องการนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรครับ ดาวน์โหลด แล้วก็ลงโปรแกรมได้เลย ซึ่งวิธีการลงโปรแกรมของเขาก็ไม่ได้ยากนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดโปรแกรมได้แล้วนะครับ สมมุติเรากดเข้ามาดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยทั่วไปเราก็จะมีแบบนี้นะครับ โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดออกมาจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เป็น JAMOVI นี้ครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็ใช้การ next yes นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โปรแกรมก็จะลงออกมาสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมา search ตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า JAMOVI อย่างนี้ครับ J A นะครับ พอมาถึงตรงส่วนนี้นะครับ ที่เป็นเราจะเห็นว่าจะเป็น JAMOVI ที่เป็นแอปแบบนี้ครับ ถ้าเกิดบางคนต้องการที่จะให้ข้อมูลของตัวเองนะครับ มันไปเขาเรียกว่าอะไรครับ ไปปรากฏอยู่ที่หน้าจอด้านล่างแบบนี้แบบของผมนะครับ ก็สามารถเลือกตรงในส่วนนี้ครับ แล้วก็เลือกคำว่า pin to taskbar ตรงนี้นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ โปรแกรมก็จะแปะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ อันนี้ก็เป็นการลงโปรแกรมที่ง่าย ๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเมื่อท่านได้ลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมที่ท่านได้นะครับ จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัว JAMOVI แบบนี้ ซึ่งทุกท่านก็จะเห็นว่าเออหน้าตามันก็ก็เหมือนกับ เอส พี เอส เอส เนาะ แล้วก็เหมือนกับตัวโปรแกรม Excel นะครับ และจุดเด่นของมันคืออะไรกันแน่นะครับ จุดเด่นของมันก็คือว่ามันสามารถที่จะนำเข้าข้อมูลที่พวกเราทำไว้แล้วนะครับ เช่น เราถนัดที่เป็น Excel นะครับ อย่างนี้ครับ ผมยกตัวอย่างครับ ผมเก็บไฟล์ที่เป็น Excel ไว้นะครับ ผมก็จะมีการกรอกข้อมูลง่ายๆแบบนี้นะครับ แถวบนสุดนะครับ โดยส่วนใหญ่แนะนำทุกท่านนะครับ ให้กรอกเป็นชื่อตัวแปรนะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนแถวด้านล่างตรงนี้ก็คือกรอกตัวเลขตามที่เราอะไรครับ ตามที่เรามีเนาะนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าตรงไหนเราไม่มีข้อมูลหรือ Data ไม่มีนะครับ เราก็เว้นว่างไว้แบบนี้นะครับ เราก็เตรียมไฟล์แบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับ พอเราเตรียมไฟล์ข้อมูลที่เป็นอ่า Excel แบบนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดตัวนี้ไปได้เลยนะครับอ่าปิดไปเรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะนำเข้าข้อมูลนะครับ เราจะใช้คำสั่งนี้นะครับ แค่นี้นะครับนะครับ ดูดีนะครับ ที่เป็นขีดสามขีดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกเลยครับ Special Import นะครับ พอเราเลือก Special Import เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราก็ไปหาว่าข้อมูลของเราเก็บไว้ในไหนนะครับ ในนี้เนี่ยครับผมเก็บข้อมูลไว้ในโฟลเดอร์ F นะ ชื่อว่า JAMOVI ของผมแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการข้อมูลเมื่อสักครู่ครับ สังเกตไหมครับ มันสามารถจะนำเข้าข้อมูลที่เป็น เอส พี เอส เอส ก็ได้นะครับ ที่เป็น Excel ก็ได้นะครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเอาที่เป็น Excel เมื่อสักครู่แล้วกันนะครับ กดแค่คำนี้ครับ Data Process ที่ชื่อตัวแปรของผมนะ เสร็จแล้วนะครับผมกด Open เท่านั้นครับ เราจะสังเกตว่าตัวแปรต่างๆ จะถูกดึงเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วโปรแกรมมันค่อนข้างจะฉลาดนิดนึงครับ มันจะทำการเดาเลยครับว่าไอตัวแปรตัวนี้ของเราเนี่ยเป็นตัวแปรที่มีระดับการวัดแบบไหนนะครับ มันก็จะทำการเดานะครับ ซึ่งถ้าเรามองตรงนี้ว่า เออ ถ้าเป็นแบบนี้คืออะไรนะครับ ถ้ามันเป็นตัวนี้นะครับ ถ้ามันเป็นตัว A อย่างเงี้ยที่โทษนะครับ แล้วมันมีวงกลมอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าข้อมูลของเราตรงเนี้ยมันเป็นแค่ nominal scale นะครับ ก็อาจจะไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้มากนะครับ ถ้าเราต้องการแก้นะครับ ก็คลิกเมาส์ด้านขวาตรงนี้ แล้วเลือกคำว่า set up แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนตำแหน่งตัวนี้ครับ เป็นอะไรครับ เป็น continue นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเราสามารถที่จะคุมตัวแปรตรงนี้ทั้งหมดเลย ที่เราต้องการนะครับ แล้วเปลี่ยนพร้อมกันทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ก็สะดวกเหมือนกันครับนะครับ อันนี้หมายความว่าเราเลือกตัวแปรเหล่านี้พร้อมกันเลยนะ แล้วเราก็เลือกตัวนี้ครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็น continue นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กดปิดนี้นะครับ ตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดของเรานะครับ ตัวที่เป็น continue ก็จะเป็น continue ตัวที่เป็น nominal ก็จะเป็น nominal ซึ่งความแตกต่างของมันก็คือถ้าเราคลิกที่เป็นแค่ nominal นะครับ ตัวโปรแกรมมันก็จะหาแค่ความถี่ร้อยละนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ครับที่เป็น continuous แบบนี้ก็จะสามารถวิเคราะห์อะไรได้มากมายนะครับ ซึ่งตรงนี้จุดเด่นของมันก็คืออย่างที่เราเห็นครับ มันสามารถที่จะนำเข้าข้อมูลแบบง่าย ๆ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครถามว่าแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยเตรียมด้วย เอส พี เอส จะเป็นอย่างไรนะครับ แนะนำแบบนี้ครับ ถ้าใครเตรียมไฟล์ที่เป็น เอส พี เอส นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ สามขีดนะครับ Special Import แล้วเลือกตัวนี้ครับ ที่เป็น เอส พี เอส มาได้เลย ที่เราเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สมมุตินี่ชื่อว่า Data Process แบบนี้นะครับ กด Open นะครับ มันก็จะนำเข้าข้อมูลมา แต่จะสังเกตว่าถ้าเป็น เอส พี เอส นะครับ มันจะค่อนข้างฉลาด ก็คือว่ามันจะรู้ทันทีเลยครับว่าตัวแปรตัวนี้ที่เราเคยกำหนดไว้ว่าเป็น nominal ก็จะเป็น nominal ordinal ก็จะเป็น ordinal เป็น interval ก็เป็น interval สามารถดึงเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนำเข้าข้อมูลแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านคงรู้สึกว่า เออจริง ๆ แล้วเนี่ย เอาจริง ๆ นะไอตัวโปรแกรม JAMOVI มันก็ใช้งานง่ายเนาะนะครับ เรามาดูครับว่าจุดที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมประทับใจกับมันคืออะไรนะครับ จุดแรกนะครับ เวลาเราจะวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ เราก็เลือกแค่นี้ครับเนี่ยนะครับ ในส่วนแรกที่เป็น exploration นะครับ ถ้าทุกคนดูนะครับ จะสามารถรายงาน descriptive ได้นะครับ อ่า ผมสามารถเลือก descriptive แบบนี้ดูนะครับ พอผมเลือก descriptive แบบนี้เสร็จปุ๊บ มันจะตั้งตารางให้ผมโล่งๆแบบนี้ก่อนเลยเห็นไหมครับ นะครับ อ่า ตัวแปรยังคงอยู่นะครับ ตัวแปรยังคงอยู่แบบนี้ สมมุติว่าผมต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวแปรเพศ ผมใส่ตัวแปรเพศเข้าไปแบบนี้ดูนะครับ มันจะมีการรายงานเลยครับ อ่า นะครับ ใช่ไหมครับ หรือผมไม่ได้ต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวแปรเพศนะ นะครับ ผมต้องการหาคะแนนเฉลี่ยของตัวแปรต่างๆ เหล่านี้ ผม shift แบบนี้ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์จะทำการในทันทีครับ คำนวณคะแนนให้ต่างๆให้นะครับ ซึ่งเรามองว่าอาจารย์เขามีแค่ n มี missing มี mean มีอะไรนี้นะครับ อยากได้เพิ่มเลือกใน statistic นะครับ อันนี้มาดูไฮไลท์นะครับ บางคนไม่อยากได้ missing นะครับ กดแค่นี้นะครับ ลบออกไปเลยเห็นไหม นะครับ ไม่ไม่อยากได้ median show กดออกก็ลบออกได้ครับนะครับ ถ้าอยากได้ก็กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมมันสามารถที่จะอะไรครับ สามารถที่จะดึงข้อมูลออกมาอัตโนมัติตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งบางคนอยากจะไปทดสอบเรื่องของอะไรครับ Skewness นะครับ โปรแกรมก็จะรายงาน Skewness ให้ Kurtosis ให้นะครับ ใครอยากจะคำนวณ Standard Error of Mean คลิกครับ เห็นไหมครับ ใครอยากจะได้ทดสอบ Normality คลิกครับ โปรแกรมก็จะทดสอบให้ด้วยทั้ง Shapiro Wilk W แล้วก็นะครับมีการทดสอบให้ด้วยครับว่ามัน sig หรือไม่ sig อย่างไรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยครับ ผมว่ามันเด่นตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเลือกที่เราต้องการโชว์ก็ได้นะครับ และจุดเด่นที่ผมว่านะครับ สมมุติถ้าผมมาตรงนี้ผมคลิกเมาส์ด้านขวานะครับ ผมเลือก Copy ได้เลยนะครับ พอผม Copy เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมสามารถไปเปิดที่เป็น Target ของผมได้เลย สมมติผมเปิดเป็น Microsoft Word แบบนี้ง่าย ๆนะครับ ผมกดวางธรรมดา ทุกคนเห็นไหมครับ ตารางออกมาจะค่อนข้างสวยงามครับนะครับ ซึ่งอาจจะมีเล็กน้อยครับที่จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ผมว่าตารางออกมาสวยงามครับ และเราก็จะสามารถที่จะนำข้อมูลตารางเหล่านี้ครับไปใช้ในงานวิจัยของเราได้เลย เห็นไหมครับ เป็นรูปแบบ เอ พี เอ Style ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขานะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของ plot เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติเราต้องการ box plot อ่านะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์จะค่อยๆ ไล่มาครับแต่รอนิดนึงครับ เนื่องจากเราขอเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการบอกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าเหมือน เอส พี เอส ไหมคำตอบว่าเหมือนกันครับ แล้วก็ที่ดีกว่าคือผมว่าภาพหรือกราฟิกต่างๆ เขาทำได้สวยงามมากกว่านะครับสำหรับบางคนอาจจะถามว่าแล้วตรงอื่นๆล่ะทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมขออนุญาตเปิดอีกไฟล์หนึ่งแทนนะครับ เพราะว่าไฟล์นี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับที่จะทำข้อมูล สมมติว่าผมอยากจะทำ t-test นะครับ ผมเข้าไปที่ analyze ตรงนี้เออผมเข้าไปที่ import data ของผมที่ผมเตรียมไว้ สมมุตินะครับว่าผมมี data ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว t-test ที่เป็น independent sample t-test แบบนี้นะครับ การกรอกข้อมูลเหมือนกันไหมครับ ก็ก็คงเหมือนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ พอ import ข้อมูลมาปุ๊บนะครับ เราจะสังเกตว่าข้อมูลที่เรานำเข้ามาใหม่เนี่ย อันนี้เนื่องจากว่าผมไม่ได้ใช้การปิดนะครับ ถ้าผมปิดแบบนี้โทษนะครับ ผมปิดแบบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วผมเปิดตัวโปรแกรมเข้ามาใหม่แบบนี้นะครับ ดูนะครับ แล้วผม import เข้ามานะครับ ตัว Data ที่มานะครับ ตัวนะครับ อันนี้ผมเปิดโล่งๆแบบนี้นะครับ ผมตรงนี้ครับ แล้วก็ Special Import ไฟล์ของเรานะครับ แล้วผมเลือก สมมติผมเลือกตัว Independent Sample t-test แบบนี้ กดเข้ามานะครับ มันก็จะดึงเฉพาะเข้ามาตรงนี้ นะครับโอเคนะครับ สมมุติว่าผมจะทำ t-test นะครับ กดแค่แค่นี้นะครับ แล้วก็เลือก independent แบบนี้ดูนะครับ ตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์จะตั้งหน้าจอแบบนี้พร้อมลบเลยเห็นไหมนะครับ มันถามเลยครับตัวแปรตามคืออะไรใส่เหมือน เอส พี เอส เลยนะครับ grouping จะ grouping อย่างไรใส่ครับ เห็นไหมครับ อยากได้อะไรเพิ่มอยากได้ descriptive ขอครับนะครับ โปรแกรมรายงานให้นะครับ และอยากได้ test อะไรครับ ตัว mean difference ขอครับ โปรแกรมรายงานให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะนำข้อมูลในตารางนี้ครับนะครับ copy เช่นเดิมครับ ไปไว้ใน บทของเราเหมือนเดิมก็ได้ครับเนี่ยครับ และดูนะครับ เวลาตารางที่เรา copy มาครับ ค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็มีการตั้งสมมติฐานมีอะไรให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวก็ค่อยมาอบรมด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะมีคอร์สในคอร์สถัดๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่แนะนำนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราไปดูคร่าวๆนะครับทำ independent ก็ได้นะครับทำ pair ก็ได้ทำ one sample t-test ก็ได้นะครับ ที่เด็ดไปกว่านั้นครับใน ANOVA นะครับทำได้ตั้งแต่ one way ANOVA ปกติ หรือเป็น ANOVA ที่เป็น two way three way four way ก็ได้นะครับทำ repeated ANOVA ก็ได้นะครับทำ ANCOVA ก็ได้ทำ MANCOVA ก็ยังได้นะครับ รวมถึงการทำที่เป็น non parametric ไม่ว่าจะเป็นตัว Kruskal-Wallis ก็ได้นะครับ หรือทำ Friedman ก็ได้นะครับ จุดเด่นอีกอันหนึงที่ผมชอบครับ ตอนที่ทำตัว regression เห็นไหมครับนะครับ มันสามารถที่จะหา regression ได้นะครับอ่าเราก็เลือกเลยครับ ปกติจะเป็น linear regression แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถ run correlation matrix ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของมันนะครับ ส่วนใน frequency นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง จุดไฮไลท์อีกอันหนึ่งคือมันทำได้ไปจนถึงเรื่องของอ่า factor analysis นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำทุกท่านว่าตัวโปรแกรม JAMOVI เนี่ย มันสามารถที่จะเรียกว่าทำได้นะครับ อันนี้ผมพาดูอีกอันนะสมมุตินะ ผมให้ดูการหา reliability แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเห็นว่า เฮ้ย ตัว JAMOVI เนี่ยมันเจ๋งจริงๆ สมมติผมมี Data ชุดนี้อยู่นะครับ จะสังเกตไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตัวแปรที่ผมนำเข้ามาใหม่นะครับ ตัวแปรที่ผมนำเข้ามาใหม่ มันจะไปต่อท้ายแก่ข้อมูลเดิม แต่ข้อมูลเดิมที่เคยมีตรงนี้ครับ มันจะหายไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะผมไม่ยอมเปิดเขาเรียกอะไรนะ ผมไม่ยอมเปิด new ตัวใหม่นะครับ แต่อันนี้ผมต้องการจะรันบางอย่างให้ทุกท่านดูเฉยๆนะครับ สมมุติผมมารันตรงนี้ครับ ผมดู reliability นะครับ เวลาเราหา reliability นะครับ ตั้งแต่ตัวแปรนี้ครับ สิบเอ็ด ตัว ใส่เข้าไปแค่นี้ครับนะครับ คอมพิวเตอร์จะคำนวณค่า Cronbach Alpha หรือ reliability ให้แล้วนะครับ ถ้าเราอยากได้ของ McDonald เราก็ขอของ McDonald โปรแกรมคำนวณให้นะครับ ใครอยากได้ Cronbach Alpha If item drop นะครับ ตัวโปรแกรมจะโชว์ครับว่าถ้าเราตัดข้อไหนออกไปจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งานได้ดีเนาะนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ตัวนี้เท่ครับ reverse scale ครับ บางครั้งนะครับ บางทีบางคนลืมครับ ลืม reverse scale โทษนะครับ สมมุติผมลืม reverse scale นะครับคำตอบที่ได้คือตัวนี้ครับ บางทีมันอาจจะติดลบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมดูนะครับ มันจะมีคำหนึ่งก็คือว่าตัวนี้ครับ item less correlation ตัวนี้ครับ item less correlation เทียบเท่ากับ corrected item total correlation นะครับ ก็คือค่าความเที่ยง เห็นไหมถ้าตัวนี้นะครับ เรายังไม่ได้นะครับ ไม่ได้กลับสเกลจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ากลับสเกลจะเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้ครับ มันสามารถที่จะทำได้ง่าย แล้วก็เวลาเรานำเข้าหรือนำออกนะครับ มันก็จะโชว์ตรงนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นน้ำจิ้มเกี่ยวกับตัวโปรแกรม JAMOVI นะครับ ซึ่งเราก็ต้องบอกทุกท่านนะครับ เรามีคอร์สนะ คอร์สอบรมนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในลิงก์ได้ข้างล่างได้นะครับ ซึ่งผมอบรมนะครับ ผมอบรมด้วยกัน จริงๆแล้วเรียกว่า สอง รอบก็ได้นะครับ นะครับ รอบแรกคือเป็นวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับ วันศุกร์นะครับ ตอนช่วง เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็จะเป็นการอบรมผ่านระบบตัว Google Meet นะครับ แล้วรอบที่สองที่ผมเรียกว่า ReRun นะครับ ReRun จริงๆผมก็บรรยายสดนี่แหละครับ เป็นรอบวันเสาร์นะครับ ในช่วงของตัว เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าใครลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็สามารถลงได้ทั้ง คือพูดง่ายๆว่าสามารถเข้ามาเรียนกับผมนะครับ ได้ทั้งสองรอบเลยนะครับ แล้วแต่ที่ท่านสะดวกนะครับ แล้วก็ผมหวังว่านะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการจุดประกายให้ทุกท่านนะครับ ได้รู้จักโปรแกรมทางสถิติที่จะเอามาใช้นะครับ ในการทำวิจัยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเวลาที่เราทำวิจัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เรื่องของลิขสิทธิ์ของโปรแกรมก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวโปรแกรม JAMOVI จริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนทางออกให้กับนักวิจัยนะครับ เพื่อที่จะให้นักวิจัยเนี่ยสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้โปรแกรมได้อย่างถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผมสำหรับคนที่อบรมแล้วนะครับ ก็เตรียมพบกันนะครับในวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย